สวัสดีครับ เอ เอส พี นะครับขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามอินทรีจันทรสถิตนะครับเพื่อติดตามการแข่งขันฟุตบอลรายการ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship นะครับหรือว่าไทยลีกสองครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วน line up นะครับของทางเกษตรศาสตร์เจ้าบ้านกันก่อนครับวันนี้มาในระบบ สี่ห้าหนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นกฤษณะกันกลิ่นนะครับแนวรับสี่คนครับมีรังสีมันสรวมประค่านะครับแล้ว บอลมาอยู่ที่ดานิโล เจอกับเซริโอครับ จ่ายขึ้นหน้ามาเจอแซนด์วิชลูกนี้โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วนะครับ
โดนลุมสองเลยครับ เซริโอเนี่ยพยายามจะเข้าไปแล้วแต่ว่ามีเกียงไกรมาซ้อนอีกคนหนึ่งครับ สุดท้ายโดนอัดไปครับสุชานนท์มลิซ้อน นี่ก็ ยืมตัวมาจากสิงห์เชียงรายนะครับ
พงรวิทย์นะครับ รับหน้าที่เปิดเข้าไป เป้าหมายก็อยู่ที่ดานิโลครับเปิดเข้าไปน้ำหนักค่อนข้างแรงครับโอ้โหแม่ เกือบได้เหมือนกันครับลูกนี้กฤษณะครับ
โอ้โหบอลมันโค้งนี่ทำเล่นไปนะครับ ไม่ทุบนี่ก็ มีสิทธิ์จะเข้าประตูเหมือนกันครับไม่เสี่ยงเลยครับกฤษณะกันกิน
พง
เอาออกไปก่อนดีกว่าครับ
สุประวี ดึงหนึ่งจังหวะครับ เล่นใกล้ๆให้สกุลชัย ยังไปได้นะครับสุประวี วีระวัฒน์เปิดแล้วครับลูกนี้โอ้โหไปไหนเลยครับ ก็ตั้งใจจะให้นะครับกับทางนิโคล่าโคมาเซกแต่บอลมันแรงครับ บอลมาอยู่ที่นิโคล่าโคมาเซกจ่ายต่อจังหวะเดียวเลยครับสกุลชัยใช้ความเร็วและยิงครับโอ้โห แม่ยังไปเข้ามือทางจาตุรงค์ครับถือว่าเป็นโอกาสครั้งแรกเลยนะครับ ของทางเกษตรศาสตร์
โอ้ต้องชมครับจังหวะนี้ แกกัดฟันวิ่งมาซัดเลยครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ ดกเข้ามาข้างในแล้ว ยิงด้วยซ้ายโอ้โห มีเวลโก้มาขวางโดนอัดเข้าไปที่ท้องหน่อยครับจังหวะปะทะกันครับนี่ครับ
เดี๋ยวต้องไปดูอาการของทางเวลโก้ฟิลิปโปวิชนะครับ เมื่อสักครู่เหมือนจะล้มลงไปนอนด้วยครับน่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับ นี่ครับลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับ มีโอกาสได้บอลครับตะวันไหลต่อขึ้นหน้าให้กับดานิโล ปาร์คฮยุนวูครับยืนคุมเชิงอยู่ จ่ายย้อนหลังกลับมาครับไปขึ้นที่ ตะวันอีกครั้งหนึ่งครับ โยกเข้าในครับเจอแย่แล้วก็ไปทำฟาวเขาครับ
นี่ครับจับยาวไปครับแล้วโดนจิ้มไปก่อนสุดท้าย วีรวัฒน์ได้บอลแล้วก็ ตะวันต้องสกัดครับแหม ก็จะฟ้องเอาใบเหลืองสักหน่อยครับแต่ว่าผู้ตัดสินก็ยังไม่ได้ว่าอะไรครับ
เปิดขึ้นหน้ามาครับ ไปติดทางฟิลิปโปวิชมงทิ้งออกด้านข้างไม่ยอมปล่อยให้ออกครับ เกรียงไกร ให้มาวีรวัฒน์ เซริโอ ทิ้งไปขึ้นทางขวาอีกครั้งครับสกุลชัยเดาะจังหวะเดียวเลยครับเกรียงไกรมีโอกาสได้บอลตรงกรอบเขตโทษไม่มีโอกาสจบนะครับ และผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ครับเกษตรศาสตร์เจ้าบ้านกับเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ เอาครับกลับมาชมเกมกันต่อครับในช่วงครึ่งหลังครับระหว่างเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เจ้าบ้านกับเชียงใหม่นะครับ ก็ยังเสมอกันอยู่ครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
ครับ
เกมในครึ่งแรกนี่ถือว่าโอกาสน้อยจริงๆนะครับ
เชียงใหม่ ครับ
เจอบีบครับต้องรีบขายบอลเร็วนะครับและไปจ่ายพลาดสกุลชัย เปิดด้วยซ้ายให้สราวุธดีดกลับมาแล้วมีโอกาสยิงครับโอ้โห ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยครับในเกมนี้ของนิโคล่าโคมาเซก
เพื่อนทำให้สวยแล้วนะครับจังหวะนี้ ใส่ด้วยซ้ายแบบ เน่งๆเหมือนกันครับดูภาพช้าครับที่สกุลชัยแล้วตอกมาเข้าซ้ายลูกนี้โอ้โห มีสมยศมา สายบล็อกนะครับแต่บอลไม่โดนครับ
พงษ์รวิทย์ทิ้งยาวครับ ให้ดาเนโล ควบแข่งไปกับแนวรับของเกษตรศาสตร์ ป้าขยอนวูยังเหลี่ยมได้ดีครับลูกนี้ เอาชนะดาเนโลได้สราวุธ เจอพงษ์รวิทย์ดักนะครับจ่ายต่อให้กับดาเนโลเข้าขวาแล้วลูกนี้ ยังเจอบังอยู่ครับเขี่ยต่อให้กับเพื่อนสมยศยิงก็โอ้โหยังไปเข้ามือทางกฤษณะ
เป็นจังหวะลุ้นของเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ ดูแหวกมาครับดานิโลแล้วคืนมากด ด้วยขวาเลยครับโอ้โหบอลตรงกรอบเลยครับแต่ว่าเบาไปหน่อยครับ
ลุยขึ้นหน้ามาครับจังหวะนี้มีโอกาสเข้าขวายังไม่ยิงนะครับแล้วก็ยิงโอ้โหเบาไปครับโอ้โห นานๆจะมีโอกาสครับพรชา เตะมุมครับโรบิน เปิดเข้าไปมีโอกาสได้โหม่งครับเซริโอและจังหวะสามลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับราฟาเอล รวินไปดักบอลโอ้โหลูกนี้ยังเร็วครับแนวรับของทางเชียงใหม่ พงษ์รวิทย์ ยังไม่เตะทิ้งนะครับและไปเกือบเสียจังหวะยังครองบอลไว้ได้ครับที่มุมธง พลิกหนีเข้าในแล้วผู้ตัดสิน ยังไงครับลูกนี้ ให้เป็นเตะมุมครับ สุภศักดิ์ ไหลต่อขึ้นหน้ามาใกล้ๆนะครับ ยังได้บอลอีกครั้งครับสุภศักดิ์ลุยขึ้นหน้ามาเองแล้วเจอเสียบครับผู้ตัดสิน ให้ฟาวล์แล้วก็ควักมาแล้วครับเหมือนจะเป็นใบเหลืองให้กับเกรียงไกรครับ เกรียงไกรนั้นเข้าไปโวยครับเหมือนจะไม่พอใจการตัดสินของผู้ตัดสินนะครับ
โอ้โหเป็นใบเหลืองแรกของเกมนี้ด้วยนะครับ จังหวะนี้ครับเกรียงไกรพิมพ์รัตน์ พยายามจะตามไปเอาบอลแล้วก็เกรียงไกรนี่บอกว่าเขาจิ้มไปที่บอลนะครับ แซะมาจากทางซ้ายครับ
ก็เหมือนจะโดนบอลเลยครับแต่ผู้ตัดสินนั้นมองว่าเกรียงไกรนั้นพุ่งมาจากด้านหลังนะครับ
ครับ
โย เปิดเข้ามาครับเซริโอมงทิ้งออกมาโอ้โหแล้วจังหวะนี้พงษ์รวิทย์ยิงไม่ มันโดนไม่เต็มเลยครับ นี่ครับเจ้าตัวเสียดายเลยครับ พินโย ให้มาที่เกียรติศักดิ์ เปิดขึ้นหน้ามาอีกครั้งครับจะให้กับดานิโลก็ไม่ถึงนะครับ ดักไว้ได้ครับมีเดช เกียรติศักดิ์ยกสวยครับ มีโอกาสเล่นจังหวะสองถ่ายออกมาครับให้กับสุภศักดิ์ พงษ์รวิทย์ พลิกหนีขึ้นหน้ามา เป็นน่าจะโอกาสสุดท้ายนะครับเปิดเข้ามาในเขตโทษก็ยังติดทางเซริโอมงออกไปก่อนครับสุภศักดิ์ ทดเจ็บครบแล้วนะครับ เกษตรศาสตร์ทุ่มย้อนกลับมาครับ ฟ้าขยนวู เปิดยาวไปลุ้นข้างหน้าจะให้กับราฟาเอล ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับสรุปว่าคู่นี้ เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี กับเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ
ครับ
ก็แบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนนนะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมชูศักดิ์วงทองดีและคุณวิสรุตบีบำรุงนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ